ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดไทยพุทธคยาแล้วนะคะ วันนี้เรามาทานมื้อค่ำกันที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้างร่วมมือการสร้างระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลของอินเดียนะคะ ได้ร่วมกันสร้าง วัดพุทธไทยพุทธคยานี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามข้างในอุโบสถดีกว่านะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าพระอุโบสถนะคะ
นั่นคือชอบที่สูง
ภายในพระอุโบสถนะคะ
โอ้ยเจ๊